สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ก็นำคลิปของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้รับชม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ เป็นช่วงที่ ช้างป่าสีดอสามตัวครับนำโดยเจ้าจิงคองเจ้าหูรูแล้วก็เพื่อนเจ้าหูรูครับสามตัวครับ ออกจากที่พัก ผู้ปูราชินีก็ข้ามฝั่งมาฝั่งซ้ายมือครับถนนในสวนป่านะครับ มากินไผ่ กินหญ้าบริเวณแปลงปลูกป่าครับ ก็เป็นช่วง การหากินของช้างป่าแล้วนะครับก็มีท่านปปฐมแล้วก็ผมแล้วก็ผอนี่นะครับยังติดตามอยู่นะครับ หากินสบายใจครับเป็นลูกไผ่ที่ขึ้นตามแปลงปลูกป่าครับ ใจงวงเด็ดกิน ใบไผ่นะครับ สำหรับช่วงเย็นวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานี่ก็มีฝนตกหนักครับ ช่วงบ่ายๆประมาณสัก ประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปถึงเกือบหกโมงเย็นนะครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับก็ไม่ได้เข้าไปติดตามช้างป่าครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีครับ ก็อยู่บ้านสรงน้ำพระนะครับก็ ทำให้เกิดความร่มรื่นชุ่มฉ่ำครับของหมู่บ้านที่อยู่อาศัยครับ ตัวนี้เป็น เจ้าจิงคองครับตัวนี้ครับนี่ครับฟังเสียง นิ่งครับกินแล้วก็ฟังเสียงอยู่นะครับ ใช้งวงกินไผ่ ไผ่นี้กำลังงามเลยครับ ประมาณอีกสักเดือนมิถุนากรกฎานี้ก็น่าจะมีหน่อไม้ โผล่ขึ้นมาครับก็เป็นอาหารช้างอีก อย่างหนึ่งครับช้างก็ชอบกินมากครับหน่อไม้นะครับโดยเฉพาะ หน่อไม้ผาก ครับหน่อไม้ไผ่น้ำนะครับที่อยู่ในเขตสวนป่านี่เยอะมากมายครับบริเวณแปลงปลูกป่าแล้วก็ตามหุบตามลำห้วยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นธรรมดาของช้างสีดอครับก็จะอยู่ รวมกลุ่มกันไม่เกิน สามสี่ ตัวครับพอประมาณนี้นะครับก็เป็นช้างใหญ่นะครับ อยู่ในโซนพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดหน่อยครับอาหารการกิน ก็มีเพียงพอประมาณสัก สามสี่ ตัวครับในช่วงหนึ่งๆครับ แต่ถ้าเป็นช้างโขลงก็มาแค่วันสองวันก็อาจจะกลับเลยเพราะว่า จำนวนเยอะครับถ้าช้างโขลงก็เป็นช้างแม่ลูกอ่อนนี่อย่างน้อยก็ต้องมี สิบสอง สิบสาม ตัว ในโขลงนะครับ ก็มีแม่ช้าง ช้างพี่เลี้ยงลูกช้างนะครับแล้วก็ช้างเด็กๆอีกครับสองสามปีครับก็อยู่รวมกลุ่มรวมโขลงกับโขลงของแม่ช้างครับ กว่าที่จะหย่านมนี่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสามปีครับสามปีสี่ปีถึงจะ แยกออกมา จากกลุ่มของ แม่ช้างครับช้างที่แยกออกมาส่วนใหญ่ก็เป็นช้างเพศผู้ทั้งหมดครับ โดยเฉพาะช้างสีดอครับ ที่โตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับ แม่ช้างก็ไม่ให้กินนมแล้วก็พยายามจะขับออกจากกลุ่มให้ไปหากินที่อื่นครับ ส่วนที่อยู่กับโขลงตัวเมียก็จะเป็นช้างตัวเมียเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นช้างตัวเมียช้างพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ลูกช้างครับ แม่ช้างใหญ่ๆนี่ก็จะอยู่รวมกลุ่มกัน โขลงหนึ่งก็ประมาณสักสามสี่ตัวครับแล้วจะมีลูกแล้วก็พี่เลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับดู ทางข้างหลังนี่ใหญ่มากครับ กลมมากเลยครับ ยังกับ ไม้กระดานเลยนะครับ นี่ครับเจ้าจิงคองครับ ก็ยังเห็นความชุ่มชื้นบนหลังอยู่นะครับก็ พยายามใช้งวง จับดินโยนใส่หลังครับนี่ครับ รักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังแล้วก็ป้องกันพวก เหลือบลิ้นแมลงต่างๆค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเดินตามช้างก็จะมี พวกแมลงต่างๆบินมาหาเราด้วยครับโดยเฉพาะพวกเหลือบพวกลิ้นนะครับ นี่ใหญ่มากครับนี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ อยู่ดีกินดีครับช้างป่าเนี่ยไม่มี ใครไปรบกวนครับ ได้กินเต็มที่มีอาหารกินเต็มที่ได้หลับได้นอนเต็มที่ครับ ก็ถือว่าเป็นช้างใหญ่ครับเจ้าจิงคองนะครับก็อยู่รวมๆอันดับสามครับ คลิปช้างใหญ่ที่ผมรวมไว้หกตัวนะครับเป็นช้างซีดอทั้งหมดนี้ก็ ลงไว้ในคลิปที่เคยนำเสนอแล้วครับท่านที่ เข้ามาทีหลังก็สามารถไปรับชมได้นะครับ ลงไว้นี่ ถึงคลิปนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คลิปแล้วนะครับ ก็เยอะพอสมควรครับในช่วงเวลาที่ติดตามช้างป่าชุดนี้มาประมาณสิบกว่าปีนะครับ อยู่จนติดตามจนช้างโขลงใหญ่นะครับอพยพ ข้ามฝั่งไปอยู่ แถวบ้านทิพุเย หมู่บ้านกึงกะเวียนะครับข้ามบนฝั่งแม่น้ำแควน้อยไปครับชุดใหญ่ก็ยังไม่กลับมาครับ ก็คงเหลือไว้เฉพาะช้าง โขลงหนึ่งเล็กๆแล้วก็มีช้าง สีดอที่ประจำถิ่นอยู่ครับ นี่ก็พยายามขับรถติดตามดู การหากินของช้างป่าครับเมื่อกี้ก็เดินลึกเข้าไปด้านในครับ พอพอมีเส้นทางอยู่นะครับเส้นทางในสวนป่าที่ตัดเข้า ในแปลงปลูกป่านะครับ เพื่อตรวจตาลาดตระเวนนะครับแล้วก็ เป็นเส้นทางที่ทำไม้ออกครับเพื่อมาใช้ประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม
เนี่ยลงไปเนี่ย